คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผม ประจำวันพุธที่ 10 นะครับผมกรกฎาคม 2567 ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันดีของทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนานะครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด7ครับผม วิ่งรูดเป็น7นะครับผม4ตัว0670ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวครับแล้วก็2ตัวเด่น2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอามาจากเอา4ตัวครับ0670นะครับผมไปตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังเป็น2ตัว เป็น3ตัวแล้วก็2ตัวเด่น2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด7ครับผม4ตัว0670นะครับตัด3ตัวได้067ครับผม กับ060ครับ067กับ060นะครับผม พอเราได้3ตัวแล้วเราก็จะเอามาตัดเป็น2ตัวนะครับผมจะได้2ตัวเด่น70ครับ กับ76ครับผม70กับ76นะครับผม2ตัวกันครับผม2ตัวกันก็จะเป็น00ครับ00แล้วก็จะเป็น02ด้วย02ตัวนั่นเอง06ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับผม สำหรับ แนวทางลาวพัฒนาครับ ประจำวันพุธที่ 10 กรกฎาคม 2567 ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด7ครับ 4 ตัว 0670 ครับผม 3 ตัว 067 กับ 060 นะครับ วิ่งรูด7ครับผม 4 ตัว 0670 3 ตัว 067 กับ 060 ครับผม 2 ตัวเด่นครับ 70 76 2 ตัวกัน 00 02 06 ครับผม 2 ตัวเด่นครับ 70 76 2 ตัวกัน 00 02 แล้วก็ 06 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ